วันนี้นะครับบริษัท JL Quality เรานะครับ ผลิตและนำเข้าจัดจำหน่ายแม็กยางออฟโรดแบรนด์ amptires นะครับ วันนี้เราทำบุญโกดังใหม่นะครับ ฉลองยอดขายในปีนี้และปีหน้าจะก้าวต่อๆไปนะครับ บรรยากาศภายในงานตอนนี้กำลังพระสวดแล้ว และเดี๋ยวเราก็จะกินเลี้ยงกันฉลองยอดขายนะครับ ก็ติดตามที่ช่องเราได้นะครับเพจ JL Offroad 4x4 มีข้อมูลดีๆ และก็มีราคาพิเศษให้กับสมาชิกทุกคนที่ติดตามครับผม
สวัสดีครับทำอะไรครับสินแส
กำลังทำดินค่ะ แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่เราเล็บยาวนะคะทุกคน เราก็ต้องพยายามทำ
อยู่
แม่ลองทุบทุบอีกสิทุบแบบเมื่อกี้สิ
อันนี้คือพิธีกรรมอะไรครับสินแส
เอา
เป็นการปราบจอมปลวก อันนี้คือจอมปลวก
พอหรือยังคะทุกคน ทุกคนที่ว่าพอไหมแล้วกดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ว่าพอหรือยังดื่ม
วันนี้นะครับบริษัท JL และ Sensei นะครับจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้กับพนักงานประจำปีนะครับ เดี๋ยวเรากับคุณแม่เนี่ยแม่ฉายจะไปซื้ออาหารทะเล เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ตลาดมีอะไรมาให้เลี้ยงพนักงานบ้างครับติดตามชมได้เลยครับเต็มที่
เต็มที่
มาแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนาเกลือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันมีอะไรบ้างครับ อันนี้นะครับเป็นกุ้งเป็นๆวันนี้เรามาด้วยปริมาณ 15 ตัว เอ้ย 15 กิโลนะครับสำหรับเลี้ยงพนักงานทั้งบริษัทของเรา
จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยนะคะ
หมดแล้วอ่ะ
อร่อยกว่าแต่แพงกว่าเนี่ย
ได้ครบเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะนำอาหารทุกอย่างไปปิ้งย่างแล้วก็เลี้ยงพนักงานบริษัทเราครับไป
พี่แชมป์ทำเป็นเปล่า
ฮะ
ทำเป็นเปล่า
ทำอะไรซอยอ่ะ
ซอย
พี่ถนัดซอยคนละอย่างว่ะ
โอ้ยมีไม่ดี
ดูดูดูโอ้โห
เสร็จแล้วปูเสร็จแล้ว เหลือยำหอยนางรม
พ่อบ้านครับพ่อบ้าน ถนัดเรื่องการซอย
เราเอาไปนั่น
ถนัดเรื่องซอย
เรื่องการซอย
สวัสดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการจัดงานเลี้ยงปีใหม่ของเรานะคะ ไปดูจ้า
จำได้ว่าปีที่แล้วเรายังมีตรวจโควิดกันอยู่เลยนี่กูไม่ตรวจแล้วครับ จำได้ปีที่แล้วมานั่งตรวจโควิดตรงเนี้ย
จริงจริงๆเราสองคนหน้าตรวจโควิดก่อน
ตรวจเอดส์ครับ
นี่ครับ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ครับบริษัท JL Quality นะครับ กับบริษัทเซนเซนะครับดูครับร่วมงานจัดงานปีใหม่ 2556 อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมงานนะครับ มีทั้งธงแอมป์ธงอาริโวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ แล้วก็เย็นนี้มีปาร์ตี้กัน ว้าว แล้วก็ปีนี้นะครับ มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตย่อมๆด้วยนะครับ นี่เวทีของเรา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราเป็นกิจกรรมปีใหม่ของซินซีออโต้ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน นี่ เราบอกไว้ก่อนเราใหญ่มาก ชุดใหญ่มากเพื่อที่จะเตรียมมาเอารางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่เท่านั้นพูดแค่นี้
แฟนมาด้วยเหรอ
ฮะ
พาแฟนมาด้วย
ผมโสดไม่มีแฟน
ไปเรียบร้อย
ทุกคนเต็มที่เลยนะวันนี้นะเต็มที่เลย
อันนี้ปลอมอยู่นานอยู่หลายปีแล้ว
แล้วไปดูเจ้านายกู ดูว่าคอนบอย
เดี๋ยวเราจะมาชิมอาหารให้ดูนะคะ
หลัง600
โอ้ยน่ากินมาก กินไม่หยุดเลย
วันนี้บอกไว้ก่อนว่าขออนุญาตดื่มพอเป็นพิธี ไม่เมาแล้วเพราะว่ามันลำบากทุกคนมากๆถ้าเกิดวันนี้เมาก็คือเรียกว่าหมาได้เลยบอกไว้ตรงนี้
เป็นไงบ้างคะ สวยๆค่ะ
เอานั่งตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอามานั่งตอนนี้เองเหรอ
ได้เลยขนาดนั้นอะ
ส่งให้เพื่อนนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิด ส่งให้เพื่อนเท่านั้นเลย
เ
วันนี้เรามีงานเลี้ยงพนักงานฉลองยอดขายทะลุเป้าปี 2565 นะครับ แล้วก็วางแผนปีหน้า 2566 ตอนนี้ก็คือมีดนตรีสดนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวตามโต๊ะกันอันนี้พี่โจครับพี่โจ นี่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ
วันนี้เราปรับ mix ครับ วันนี้เราเป็น sound engineer
วันนี้พี่โจเป็น sound engineer นะครับ อันนี้พี่ลี่ครับพี่ลี่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับนี่และทีมนี้สาวๆของเรา
สาว
มาแผนกการตลาดครับนี่ คนนี้ครับอยู่เบื้องหลังคลิปต่างๆที่หลุดออกไปคนนี้ทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้ทีม backup ที่ดีครับนี่ทีม support ที่ดีนะครับต้องเจอฮองเฮาของพี่ก่อนนะ น้องเนวก่อนน้องเนวรายได้ขึ้นเพราะคนนี้ นี่เอา ช่างภาพสุดสวยช่างภาพสุดสวยฝนมองกล้องหน่อยค่ะเลิกค่ะเลิกค่ะ ให้อีกรอบให้อีกรอบตัดตัวเองเลยด้วย น้องอีฟน้องอีฟครับประสานงานต่างประเทศ ต่ออันนี้สาวสวยแห่งบัญชีเราทั้งสองครับนะเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย มารีวิวมาคอยคลังสินค้าของเราครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย พี่ชินยอดขายร้านเราเกิดจากพี่คนนี้ หัวหน้าช่างครับหัวหน้าช่างโอ้โหวันนี้มันเป็นสุดยอดแต่งตัว รักน้องรักน้องรักเราคุยกับผู้หญิงอีกแล้ว
อีกแล้วเนี่ย
มังกรร้อยลีลาก็เรียกมังกรร้อยลีลาต่อมาครับทีเด็ดคนนี้อาร์ตหอยหวานอาร์ตหอยหวาน ตอนนี้พี่ๆเขาชายแท้ทั้งนั้นนะครับโบกมือให้กล้องหน่อยโบกมือให้กล้องหน่อย นี่พี่ต้อมครับพี่ต้อม อุ้ยกล้องแม่งจับเซนเซอร์ผิดตายแล้ว พี่แชมป์มาดู senior ของบริษัทเรานะครับ senior บริษัทเราคนนี้ senior พี่อดุลครับ ตั้มครับพี่ตั้ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องแม็กน้องแม็กน้องแม็กนะ เน่วันนี้ทำงานครบ5 ปีมีรางวัลพิเศษด้วยนะ
มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
อาหารที่ support ของเรานะครับโบกมือให้กล้องหน่อยเลยโบกมือให้กล้องหน่อย โอเคเดี๋ยวไปดูติดตามกิจกรรมต่อไปได้เลยครับ ยอดขายและก็สนับสนุนเราจนถึง 5 ปี เป็นสิ่งน้ำใจเล็ก
5 ปีทอง1 บาทนะครับ
อยากได้ทองบ้างไหมคะ
อยากได้บ้างขอทอง20 บาท ไปถึงพันแบงค์20 บาท
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปครบ5 ปีแล้ว
10 ปี
คนแรก
เขาก็ไม่แจก
เดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
มาสายปีละ50 วันแล้วครับ
ทำไมถึงทำที่นี่ถึง5
ครับผมช่างแชมป์นะครับ
ให้จริงนะครับบริษัทนี้ใจถึงพึ่งได้
มันเปิดไม่ออกอ่ะ สงสัยมันไม่มีนะนี่
โอ้ยมือไม้อ่อน เห็นเด็กแล้วแม่ง
จริงๆมัน
เราอะอย่าเหมือนพี่เราดิมือไม้อ่อน
ไอดอลไง
15 ลูกรางวัลละ 3,000 บาท 15 ลูกนะครับ 3,000 นะครับ 3,000
น้องไม้คร
น้องไม้ครับมา
ั บ
3,000 คนที่สอง
คนที่สองมังกร คนที่สามอาร์ต ปัง โอ้พี่อดุล
เฮียดุลครับมอสน้องมอสรางวัล 3,000
แม็กครับแชมป์ช่างครับ
แชมป์
แชมป์ตลาดครับ ครับ พี่เก่งครับ เพน หมดแล้ว
รางวัลที่หนึ่งยังเป็นของฉัน
เอาเก็บสู้ไว้
สุดท้ายคือ
ฟอ
มาต่อไปรางวัล 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทหนู
อ้าว
และชื่อต่อไปคือ
อุ้ย
อุ้ยมาอุ้ย
ท็อป
ท็อปมา 4,000 บาทท็อปอีฟยังรอดอีฟยังรอด
น็อต
น็อตมาน็อตมา
รางวัลใหญ่เรา 15,000 นะครับ
6,000 บาทนะครับ
ฝนฝน
ฝนฝน
ต้อม
ต้อมมาจานต้อมจานต้อมมา
อี รางวัลที่เหลือก็คือ 8,300
11,000
11,000
15,000
15,000 1และ 3,000 อีกหนึ่งโอ้โห 3 รางวัล คนที่หนึ่งน้องใหม่เรานะครับน้องเฟรมครับ
ก็หล่อนนั่นแหละ
น้องนามครับ อ้อยครับ
ฉันรอ15,000เท่านั้นมันต้องเป็นของฉัน
10,000 บาทครับใครจะได้ครับผม
ได้แก่
น้องเสน่ห์ ถ้าชื่อนี้เป็นใครคนคนนั้นได้ 15,000 บอลครับคนชนะ
คนที่จะแข่งเนี่ยถ้าร้องได้ให้รางวัลถ้าร้องไม่ได้หมดแก้ว
เริ่ม หยุดหยุดหยุด
พอครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก
นี่คือเรายกตัวอย่างเฉยๆ ได้ เนว
ร้อนแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว ถูกแหลมคมได้ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ถูกไหมคะ
ทำไมคาราโอเกะของเรา เนื้อถูกค่ะ แต่ว่าผิดคีย์นิดนึง
อ๋อจ้ะ
ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้โมกระดอนนั้น ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโทษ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 ไอ้สัส
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ
ตื่นเต้นไหมคะกับการแข่งขันครั้งนี้
นิดหน่อยจ้า
มั่นใจไหมว่าตัวเองจะชนะ
แน่นอนค่ะผู้หญิง
คนไหนที่อยากร่วมสนุกกับพวกเรา
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้
ไอเดียวกระแทกผลล่วงเลย เพื่อนรักหักเหลี่ยม
คนตัวเล็กอ่ะ
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจักขึ้นไปบนดอย
เดินครับเดิน
เอาเอาเอา
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขีวันเกิดสุขสันต์ในใจ สุขสันต์ดังฝันใฝ่ สุขใจทุกวันทุกคืน อยาก ทำสิ่งใดจงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อธิษฐานว่าพี่เปิดแฟลชไทย
ถูกพันล้าน
ขอให้มีสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะครับแล้วก็มี ธุรกิจ
พี่เจ้ารบกวนเลียโชว์หน่อยค่ะ
Happy birthday.